เครื่องตัดหญ้าข้ออ่อน Rover R B สี่เก้าหก เครื่องยนต์ สี่ จังหวะ สามสิบห้า ซีซี พร้อมที่สะพายไหล่ทำให้ใช้งานสบายมากยิ่งขึ้น ลานดึงสตาร์ทง่าย การใช้งานง่ายยิ่งกว่า ด้วยใบมีดขนาด สิบสอง นิ้ว ประหยัดเวลามากกว่าเท่าตัวสำหรับการใช้งาน มาพร้อมการ์ดขนาดใหญ่ที่จะป้องกันเศษหินไม่ให้กระเด็นเข้าตัว และนอกจากนี้เครื่องตัดหญ้าข้ออ่อน Rover R B สี่เก้าหก ยังถูกออกแบบมาให้เข้ากับสรีรศาสตร์ของผู้ใช้งาน หมดปัญหาหลังการใช้งานอย่างแน่นอน เครื่องตัดหญ้าข้ออ่อน Rover R B สี่เก้าหก การันตีคุณภาพ รับประกัน หนึ่ง ปีเต็ม แบรนด์แท้จากประเทศออสเตรเลีย